เย็นๆก่อน อันนี้เดี๋ยวให้พี่จำปานะน้องยินดีนะ
จำปา น่าเดี๋ยวข้าขอดูก่อน
เดี๋ยวให้ผู้นำพง
มันคือ หยกทับทิม ได้
นี่ครับทุกคนสีมันสดมากๆเลยนะ สีมันออกแบบ ทับทิมเลยอะเนื้อทับทิมเลยนะ สวยงามมากๆ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ
เจ้าเราไปก่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณมากๆครับผู้นำพงจำปาขอบใจมากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่ น่ารักกันทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนนะ ก็ทุกคนครับที่ผมเปิดคลิปอยู่ที่บ้านนี่ทุกคนไม่ต้องสงสัย ผมก็รู้ดีว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าถ้าผมเปิดคลิปที่บ้านเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ ใช่ครับทุกคนมันต้องมี เพราะว่าวันนี้เหมือนจะมีจำปานะ น้องจำปา จะมาหาผมนะครับที่บ้านน่าจะมากับผู้นำพงไม่ก็องครักษ์นะครับทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย จะมีอะไรมาให้ผมหรือเปล่านะ หรือ จะเป็นหยกมรกต ที่ได้จากผู้นำพงกับน้องจำปามาตอนนี้ก็เริ่มจะ หมดแล้วนะ ก็ ผมเองก็อยากจะได้เพิ่ม แต่ก็ต้องทำงานแลกกับเขานะครับทุกคนนะ โอเคก็ทุกคนครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนไปแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปเตรียมน้ำเตรียมท่าให้กับ สองคนที่กำลังจะมาหาผมดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมน้ำเตรียมแก้วให้กับผู้นำพงอยู่นะครับทุกคนนะ นี่ น้ำเย็นๆไปให้ท่านผู้นำพงดื่มดีกว่านะครับทุกคนนะเผื่อท่านเนี่ยจะได้ดื่มน้ำแล้วสดชื่นนะครับทุกคนนะ โอเคนี่ก็นั่นก็เป็นโทรศัพท์พี่สาวผมนะซึ่ง กำลังทำงาน อยู่นะครับตอนนี้ทำสวนข้างๆนะครับทุกคน ก็มีซักผ้าอยู่ด้วยก็ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเสียงดังไม่ค่อยได้นะเพราะว่าหลานนอนอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่ง ผู้นำพงก็น่าจะมาถึงนะเดี๋ยวผมขอตัวไปดูหลังบ้านก่อนเผื่อท่านผู้นำพงมาถึงแล้ว หรือเปล่านะครับทุกคนไป นี่ครับทุกคนตอนนี้น้องยินดีก็จะไปหาผู้นำพงกับน้องจำปากับผมนะซึ่งมาถึงแล้วผมได้เตรียมเก้าองเก้าอี้ไปให้เรียบร้อยแล้วนะไปเดี๋ยวน้องยินดีจะเดินทางไปหาผู้นำพงกับผมด้วยนะ นี่ นี่นะครับ ผู้นำพงครับสวัสดีครับผู้นำพง
อืมเจ้าพา หลานเจ้ามาด้วยเหรอ
นี่ทุกคนน้องจำปาก็สวัสดีแล้วนะ
เดี๋ยวนะข้าจำได้
ใช่ครับ
ชื่อยินดีใช่ไหม
สวัสดีเขาด้วยยินดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรล่ะฮะ
ยินดี
อืมชื่อ
อืม
นี่เขาเรียกผู้นำพงนะยินดีเข้าใจไหมคนนี้
เข้ามาหาลุงหน่อยมา
ไปเข้าไปหาลุงก่อน
กลัวไหม
นี่
กลัวลุงไหมล่ะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอ
กลัว เก่งจัง
ไปหยิบ น้ำ
อ๋อทำไมดู
มาให้กับผู้นำพงก่อนนะ
สมบูรณ์ ทำไมดู รูปร่างแล้วอ้วนท้วนแบบนี้ กินเก่งใช่ไหม
น้อง ยินดีครับ
กินข้าว กี่จาน
ใช่ น้องยินดีกินข้าวสองจาน
กี่จานอืม
ไม่แปลกครับที่ผู้นำพงถึงอ้วนขนาดนี้นะครับกินข้าววันละสองจานเลยครับ
อืม แล้วนี่ หลานเจ้าจะไปไหนล่ะ ชายกิจ
วู้
ชายกิจ
โอ้ยครับผู้นำพง
เจ้าจะไปไหน
ผมเอาน้ำมาให้ผู้นำพงครับ
เดี๋ยวหลานเจ้าก็กลัวหรอก
ไม่ต้องยินดีกลัวไหมไม่ต้องกลัวนะ น้องไม่กลัวผู้นำพง
กลัวลุงพงไหม อืม หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู อืม
ขออนุญาต
แล้วแม่เจ้าอยู่ไหนล่ะอืมหนูน้อย
แม่อยู่ในบ้านเนี่ย
แม่ชื่ออะไร
แม่พูด
พ่อล่ะ
มีหางเสียงด้วยนะ
พ่อชื่ออะไร
นี่ครับผู้นำพง
อะไรนะ
พ่อบอก
พ่อบง
พ่อพง อืม แล้ว อาเจ้าชื่ออะไร
นี่ชื่ออะไรยินดีนี่ ยินดี
มันมีอวดหนู
อะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่ยินดี
ชื่อของใครกัน
นี่คนนี้ชื่ออะไร อาอะไร
ยินดี
<laughs> เริ่มจะสับสนแล้วครับผู้นำพงตอนนี้
มามานั่งกับลุง นี่เจ้าเอามาให้ใครโอ้หนักจังเลย อืม
อันนี้เอามาฝากฝากผู้นำพงใช่ไหมยินดี
ไหน มันคืออะไรกันล่ะ
เป็นขนมในเมืองของเราครับผู้นำพง
อืม
จำปากินน้ำไหมจำปาอ่ะนี่น้ำดื่มน้ำเย็นๆก่อน อันนี้เดี๋ยวให้พี่จำปานะน้องยินดีนะ
จำปา
อ่าให้เรียบร้อยแล้วฮะ
เปียก
เปียก
ข้างละเปียก
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวนั่งนั่งลงกับอันนี้เอานั่งเก้าอี้ตรงนี้นะ นั่งอยู่กับ ลุง
แล้วนี่หลานเจ้าได้เรียนหรือยัง
เรียนแล้วครับ
อยู่เขาเรียกว่ายังไงล่ะ
เป็น
อยู่ขั้นไหนแล้ว
ขั้นต่ำสุดเลยครับตอนนี้ บริบาลนะครับที่เขาเรียกกัน
ขั้นต่ำ
ใช่ครับ
อืม
ดีนั่งดีๆอ่ะนั่งนั่งคุยกับลุงพงษ์นี่
นี่หนูเอามาให้ลุงเลย ขอบใจนะ อยากได้อะไรไหมเดี๋ยวลุงนำมาให้
อยากได้อะไรเปล่าที่เมืองลับแลเดี๋ยวเขาเอามาให้
อืม
อยากได้อะไร คิดอยู่คิดแล้วอยากได้อะไร
รถยนต์
รถยนต์ <laughs> ตัวแค่นี้ขับรถยนต์ไปแล้วเหรอฮะ
หนู หนูจะเอาไปทำอะไรล่ะฮะ
อ๋อถึงกับหัวล้อเลยนะครับทุกคน
ไอ้คันใหญ่ๆใช่ไหม
น่าจะเห็นที่บ้านนี่แหละครับก็เลยจำว่าอยากมีรถยนต์อะไรพวกนี้ครับผู้นำพง
หนู ใช้ได้เหรอ ขับเป็นเหรอ
ขับขับรถยนต์เป็นป่ะยินดี นะ
ถ้าหนูโตหนูก็ขับเป็น
อ๋อหนูโตหนูว่าขับเป็น
เด็กคนนี้เฉลียวฉลาด
อ๋อ ใช่ครับ
พูดจา ดูแล้วไหวพริบดีมาก ไปอยู่กับลุงไหม
ไปอยู่กับลุงที่เมืองลับแลป่ะ ไม่เอาจะอยู่กับแม่ใช่ไหมอ๋อ
ถ้าโตขึ้นเจ้าอยากเข้าเมืองลับแลไหมหนูน้อย
โตขึ้นอยากจะเข้าเมืองลับแลกับน้าไหม
อยาก
อยาก
ได้เลย เดี๋ยวลุงจะพาเจ้าเข้าไปนะ ยืนขึ้นที
ยืนยืนดิ
อืม เจ้ามีน้องไหม ชื่ออะไร
พอใจ
ชื่อพอใจ เจ้าชื่อยินดี น้องชื่อพอใจ อืม
ทุกคนครับผมต้องบอกกับทุกคนว่าทำไมถึงพาผู้นำพงมานั่ง นอกบ้านทุกคนไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่าผู้นำพงอาสาที่จะ
ไม่เป็นไรข้าอยากนั่งที่นี้ใช้จิต
นั่งตรงนี้นะครับ
ใครจะว่าช่างเขา
ครับทุกคน
ข้าชอบพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ
ครับผู้นำเพื่อมี
อยู่ข้างในข้ารู้สึกว่า ข้าหายใจไม่ออก
อ๋อครับ เพราะว่าอาจมีบางคนที่เขา ทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่นั่งในบ้านนะครับผู้นำพง จะกลัวเขาคิดแบบ
แล้ว จำปาแล้วเมื่อไหร่เจ้าจะมีลูกล่ะฮะ
ก็ต้อง
บอกพี่จำปาสิ
ไม่ได้ชื่อจำปาสักหน่อย
ชื่ออะไร
ธัญวีอวดผง
อ๋อ พี่นี่พี่คนนี้พี่คนนี้ชื่อพี่จำปานะส่วนนี้ชื่อธัญวีโอเค
หมายถึงชื่อของเจ้าที่เรียกว่า
อืม อ่ะ นั่ง
อะไรนะธัญวีใช่ไหม
อืม เก่งนะดูเลยนะครับทุกคน
อืม
โปรโมทชื่อของตัวเองไม่หยุดเลยนะ
บอก
ใช่ไหม
บอกพี่จำปาสิ ทำไมไม่มีลูกสักที
ทำไมไม่มีลูกสักที
หนูจะได้มีเพื่อนเล่น
เออ
หนูจะได้มีเพื่อนเล่น
ถามอย่างนี้ ตอบไม่ถูกเลยนะครับคุณลำพงษ์
อ่ะ
ไป
จำปา เจ้ามีอะไร จะเอามาให้ ชายกิจล่ะให้ชายกิจได้เห็นได้ได้ดู
อ๋อทุกคนเจอไหม
<coughs> น่าเดี๋ยวข้าขอดูก่อน
เดี๋ยวให้ผู้นำพงษ์
มันคือ หยกทับทิม
อ๋อครับผู้นำพงษ์
สีแดง ออกสีทับทิม
ครับ โอ้เม็ดใหญ่มากนะทุกคน
มีเพียงไม่กี่เส้น
ครับ
จำปา อยากนำมาให้เจ้า
อืม
มันสวยมากเจ้าค่ะเปิดให้เจ้าดู
โอ้โหทุกคนสวยจริงๆนะ สีมันสดมากๆ
สวยและเย็นมาก มันคือหยกทับทิม
สวยไหมยินดี
ของเมืองลับแล มีเพียงไม่กี่เส้น
มัน เม็ดใหญ่กว่าหยกเขียวมรกตนั้นใช่ไหมครับ
จะใหญ่กว่า
อืม
เจ้า เก็บไว้ มันมีข้อดีหลายอย่าง
ครับ
ดู
ทุกคนสีมันออกทับทิมจริงๆนะเดี๋ยวผม คุณนำพงศ์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่องตรงนั้นดูก่อนนะครับ
ได้ได้
นี่ครับทุกคนสีมันสดมากๆเลยนะสีมันออกแบบ ทับทิมเลยอะเนื้อทับทิมเลยนะ สวยงามมากๆนะ อีกอย่างหนึ่งเย็นนะทุกคน
อืม
มาหาลุงมา เป็นอะไรล่ะฮะ อยากกินขนมไหม อืมน้องยินดี
สวยมากดีลองลองลองใส่ดูดิ
ไม่
สวยไหม
อืม
ยินดีชอบไหม สวยไหม
ร้อนอะ
มันร้อนได้ยังไง ฮะ
ไม่เห็นไอ้กินถือไปถือมาก็เลยร้อน
อ๋อมันโดนความ ร้อนจากตัวเราไงตัวเราเป็นเลือดอุ่นนะยินดี มานั่งลงตรงนี้ อ่ะนั่ง เดี๋ยว ผู้นำพงก็ดื่มน้ำดื่มท่าได้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะกลับเนี่ยผมมีของฝากให้ผู้นำพงนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผู้นำพงบอกว่าอยากจะกินน้ำมะพร้าว นะครับผมได้จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผู้นำพง
ขอบใจขอบใจ
นี่ครับผู้นำพง
เดี๋ยวให้จำปาเอามาให้อีก
อ๋อได้ครับผู้นำพง
นางถักเองกับมือนะ
สวยงามเก่งด้วยนะ กว่าจะได้แต่ละเม็ดนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ
เจ้าเราไปก่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณมากๆครับผู้นำพงจำปาขอบใจมากๆนะครับ สวยมากทุกคนได้เป็น ของติดไม้ติดมือของฝากจากเมืองลับแลอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ใช่อยากไปไหม โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยว
จะไปกับพี่เบนนั่นแหละเมืองลับแลเนี่ย
คุยกับใคร ไม่เห็นมีใครเลยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมให้ผู้นำพงกับน้องจำปาเนี่ยพักตามอัธยาศัยก่อนนะ
กินไหม เดี๋ยวลุงแกะให้กิน
เดี๋ยวผมจะ จัดเตรียมของไว้ให้นะครับทุกคนนะ
ไม่ได้เลยตุ๊กตาหนูเนี่ย
เป็นอะไรล่ะ
<laughs> ดูน้องยินดีก็คุยกับ
ตุ๊กตาหนูยืดไม่ได้
ผู้นำพงแบบ
ไหนขอลุงดูหน่อย
เหมือนรู้จักกันมานานเลยนะ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าผู้นำพงมาหาผม ที่บ้านกับน้องจำปาซึ่งนำของชิ้นนี้มาให้ผมนั่นก็คือหยกทับทิมนะ ทุกคนมะพร้าวต้นนู้นนะเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปจัดเตรียมให้กับผู้นำพง นะครับโอเคเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าเลยนะกันนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนไป